ดูลูกแก้วนี้ลูกแก้วนี้นึกนึกลูกแก้วนี้ก่อนได้หนึ่งดวงอย่างเงี้ยนึกออกไหมลูกแก้วนี้นึกออกไหม นึกออกไหมครับ นึกออกแล้วก็เอาไปเข้าจมูกแล้วอย่างนี้นี่ผู้หญิงเข้าทางซ้ายนะผู้ชายทางขวาเงี้ยนึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกยกมือขึ้นนึกออกยกมือขึ้นคุณจะได้รู้ว่ามันนึกออกกี่คนแล้วเออเก่งเว้ยต่อไปเรื่องให้ตาเราอย่างนี้ผู้หญิงตาซ้ายตาขวานึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกยกมือขึ้นนึกออกยกมือขึ้นเออเฮ้ยนิชาเก่งนี่มาต่อไปเอาไว้ในหัวเราอย่างนี้นี่อย่างนี้นึกออกไหม ออกยกมือขึ้นจะออกกี่คนแล้วไอ้โรงเรียนนี้เก่งเว้ยต่อไปเอาไว้อย่างนี้ในท้องเราเหนือสะดือสองนิ้วกลางนี่เหนือสะดือสองนิ้วนึกออกไหมครับนึกออกไหม อันนี้ออกยกมือขึ้น อ่านี่หลับตาลงหลับตาลงที่ดูลูกแก้วในท้องอยู่ไหมทุกคนหลับตาลงคนไหนไม่หลับตาครูไม่ให้ดูหนังต่อนะ หลับตาลงดูที่ลูกแก้วในท้องอยู่ไหม
เขาหลับตา
ส่งใจไปกลางลูกแก้วไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยหลับตาอย่างเดียวหลับตาดูลูกแก้วในท้อง ส่งใจไปกลางลูกแก้วนี้ท้องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส มันเห็นจุดเล็กใสอยู่กลางลูกแก้วน่ะ แล้วก็นึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปจะเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเราขาวใสใหญ่เบ้อเริ่มเลยใครเห็นพระในท้องยกมือขึ้นหน่อยสูงสูง เออเก่งมากเอามือลงหลับตาต่ออีกแป๊บเดียว ดูพระไว้ดูพระไว้เดี๋ยวจะวาดรูปพระองค์นี้ทุกคนดูพระในท้องไว้ เดี๋ยวจะวาดรูปพระองค์นี้แข่งกัน ต่อไปส่งใจเรามองจมูกของพระนะท่องใจหยุดในหยุดเวลามองจมูกพระเนี่ยผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวานะ แล้วก็ต่อไปมองที่ตาพระผู้หญิงตาซ้ายผู้หญิงตาขวาท่องใจหยุดในหยุดแล้วก็มองให้จอมประสาทกลางหัวพระหลับตาลงหลับตาลงบอกดูบาหลับตาลง ส่งใจไปกลางกลางหัวพระนะหยุดในหยุดแล้วก็เลื่อนใจไปในท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วกลางท้องพระส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรม หยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระองค์แล้วหน้าตักกว้างสิบวาท้องเรา ใครเห็นพระขนาดสิบวาแล้วยกมือขึ้นหน่อยครับ องค์สูงด้วยองค์สูงด้วยกูจะรู้ใครเห็นบ้างแล้วเออเก่งมากเอามือลง ต่อไปแป๊บหนึ่งมองจมูกของพระหลับตาลงหลับตาลงขนาดสิบวาเนี่ยหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองให้จอมประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรม หยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเออน่าจะเล่น เห็นพระอีกองค์แล้วหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเรา ใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นเลยครับได้เห็นกี่องค์แล้วเห็นกี่คนแล้ว เออเก่งมากเอามือลงอีกองค์หนึ่งองค์สุดท้ายแล้ว เอามือลงหลับตาหลับตาองค์สุดท้ายแล้วมองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรม หยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปเกิดพระองค์สุดท้ายหน้าตักกว้างยี่สิบวาท้องเรา อ่ะต่อไปพนมมือไหว้พระในท้องสิเร็วทุกคนพนมมือไหว้พระในท้อง บอกพระขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ อ่าลืมตาได้ ถามใหม่ครั้ง เมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องมันยกมือขึ้น เออเก่งเว้ยเออนิชาเห็นพระป่ะเห็นไหม เห็นไหม เออเก่งเว้ย